Loser 외톨이 센 척하는 겁쟁이 못된
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการวิจารณ์งานศิลปะ การวิจารณ์นะคะก็คือการแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามความรู้ความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อเสนอแนะ การชื่นชมหรือว่าเป็นการติชมผลงาน การวิจารณ์จะต้องมีเหตุมีผลเพื่อที่ผู้สร้างผลงานจะได้นำไปปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้นโดยสุจริตใจ การวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์มีองค์ประกอบที่มีความสัมพันธ์กัน 3 ประการคือ 1. ผู้สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ 2. ผลงานทัศนศิลป์ และ 3. ผู้ชมผลงานทัศนศิลป์ การแสดงความคิดเห็นทางศิลปะ เป็นเรื่องที่จะติชม หรือเรียกได้ว่าให้คำวิจารณ์ตามความคิดเห็นของตนเอง แต่คำวิจารณ์ที่ดีนั้นควรจะเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่การพูดดูถูกกลั่นแกล้ง เพราะคำวิจารณ์ที่ไม่ดีอาจจะพลิกความรู้สึกของผู้ชมงานศิลปะให้ไขว้เขวได้ ดังนั้นคำวิจารณ์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ คุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานทัศนศิลป์จะต้องประกอบไปด้วย 1. จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในงานทัศนศิลป์ เพราะการวิจารณ์งานทัศนศิลป์จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากผู้วิจารณ์ไม่มีความรู้และประสบการณ์ แต่หากผู้วิจารณ์มีความรู้ในสาขานั้นจริง ก็จะสามารถแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ผู้สร้างผลงานได้นำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น 2. จะต้องเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในวิชาความรู้สาขาอื่นๆ หากมีการเชื่อมโยงหรือบูรณาการงานทัศนศิลป์ให้เข้ากับสาขาวิชาอื่นๆได้ ก็จะทำให้ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่รับฟังได้รับความรู้และชื่นชมงานทัศนศิลป์ได้อย่างเข้าใจยิ่งขึ้น 3. จะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพราะผู้วิจารณ์แต่ละคนหรือผู้สร้างผลงานอาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นผู้วิจารณ์ที่ดีจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้าง ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นให้ได้แสดงออกทางความรู้ ซึ่งเราอาจนำมาเป็นประสบการณ์ในการวิจารณ์ของเราได้ 4. เป็นผู้ที่ใช้ภาษาในการสื่อสารได้ดี เพราะการวิจารณ์เป็นการสื่อสารความคิด ความรู้สึกและประสบการณ์ของผู้วิจารณ์ผ่านทางภาษาพูด ภาษาเขียน แต่ในทางทัศนศิลป์นั้นจะใช้ภาษาภาพเป็นสื่อในการแสดงรูปแบบและเรื่องราว เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นสิ่งที่สำคัญต่อนักวิจารณ์ ในการบรรยาย วิเคราะห์ ตีความ และประเมินคุณค่าของงานทัศนศิลป์อย่างมีประสิทธิภาพ และภาษาที่ใช้นั้นก็ควรเป็นภาษาที่ง่าย มีสำนวนที่น่าสนใจและน่าติดตามค่ะ และข้อ 5 เป็นนักคิดนักค้นคว้าสนใจสิ่งใหม่ๆ และหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ สังคมในปัจจุบันกลายเป็นสังคมที่มีข่าวสารและสื่อต่างๆ มีความจำเป็นและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การได้ศึกษาค้นคว้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทั้งใกล้ตัวและไกลตัว โดยเฉพาะเรื่องทัศนศิลป์ จึงเป็นสิ่งที่ดีและมีความสำคัญต่อผู้วิจารณ์